รับขบวน
มาแล้วครับ ขบวน 909 นะครับ มาในเวลา 9 โมง 50 นาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ เฮ้ยจิกเจดี้
เอามาดิ เอามาด้วย เอามาด้วย
รถติดโซลาครับ หมายเลข
1223
1122คันท้าย 1225 ไม้เปิด 4 ไม้ 4 คานนะครับ รถไฟนะครับ ในช่วงเช้าช่วง 10 โมง แดดกำลังร้อนๆเลย